อยากทำบุญเอ้าฉันก็ไม่รู้ว่าฉันทำบุญกับพระองค์นี้แล้วพระองค์นี้ยังไงฟังนะคะเขาบอกว่าการที่เราจะทำบุญกับใครก็ตามทั้งที่เราไม่รู้ว่าท่านเป็นพระที่พฤติปฏิบัติชอบไหมถือศีลอะไรเป๊ะไหมหรืออะไรก็ตามเขาบอกให้เราอะค่ะอธิษฐานจิตโดยผ่านอะไรรู้ไหมคะ อำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยค่ะนะคะฟังไว้นะทุกคน นี่เป็นสิ่งที่ฟังมาแล้วแล้วอยากให้ทุกคนได้เหมือนกันหมด เพราะอาจจะเป็นทางลัดอีกหนึ่งทางครูค่ะเป็นคนที่บอกคุณแล้วเนาะว่าครูผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะแล้วตอนนี้อวัยวะครู12 ปีแล้วไม่รู้ว่าจะไปได้อีกนานแค่ไหนเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลือค่ะครูจะหาทางลัดทุกทางเลยทางลัดแห่งความรวยทางลัดความสุขนะคะไม่เอาทุกข์เข้าตัวค่ะเอาสุขเข้าตัวเยอะๆค่ะนะคะปัดอะไรได้ปัดทิ้งปัดอะไรเข้าได้รีบดึงอะไรเข้าได้รีบดึงเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นพอเรารู้แบบนี้ เฮ้ยไม่ว่าเราจะทำบุญกับพระองค์ไหนใส่บาตรพระหรือว่า เราไม่รู้หรอกพระที่เดินบิณฑบาตอะค่ะเราอ้าวเขาให้เลือกถูกไหมอ้าว เพราะฉะนั้นค่ะเราจะไม่ให้จิตของเราไปเลือกฟังนะคะ แต่เราให้จิตของเราอะค่ะน้อมค่ะน้อม ถวาย พระพุทธเจ้าเลย ฟังนะคะ มนุษย์ส่วนใหญ่ทำบุญโดยผ่านพระสงฆ์นะคะพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ถูกต้องไหมคะ เราทำบุญโดยผ่านพระสงฆ์ แต่ถ้าเราฟังครูบาอาจารย์จริงๆเขาจะบอกว่าให้เราเลือกที่จะทำบุญให้เป็นเอาอย่างนี้ตัดเลยค่ะทุกคนตัดทุกอย่างออกค่ะเอาจิตที่บริสุทธิ์แล้วอธิษฐานส่งถึงพระพุทธเจ้าเลยค่ะคุณ ส่งถึงพระพุทธเจ้าเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณทำบุญไม่ว่าเล็กว่าใหญ่หรือจะอนุโมทนาสาธุบางคนทำบุญ เขาสาธุกุสขาสาธุด้วยแต่ได้บุญต่างกันนะคุณเคยได้ยินเนาะครูบาอาจารย์บอกว่าอนุโมทนาสาธุได้บุญเหมือนกัน แต่ขอโทษค่ะได้บุญไม่เท่ากันบางคนไม่ได้บุญเลย จากการสาธุ ไม่ได้บุญเลยค่ะ ถ้าคุณสาธุแล้วคุณไม่ได้รู้สึกอะไรอะค่ะก็แค่สาธุเพราะว่าเห็นสาธุแล้วสาธุคืออะไร คุณรู้ไหมว่าคำว่าอนุโมทนาสาธุกับสาธุคืออะไร การโน้มตัวลงค่ะการโน้มตัวลงแล้วเหมือนกับเราอะค่ะน้อมรับบุญนั้นกับเขาด้วยเราไม่สามารถเอามือไปแตะได้เราไม่สามารถถวายกับเขาได้จับเขาแล้วแตะส่งพระได้หรือว่าถวายพระได้แต่เราสามารถโน้มจิตอะค่ะใครก็ตามที่สามารถอนุโมทนากับเพื่อนสมมุตินะคะพิมพ์คำว่าสาธุค่ะแล้วยกมือขึ้นสาธุค่ะบุญใดที่ท่านทำขอส่งถึงองค์พระพุทธเจ้านะคะหรือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือคุณพระศรีรัตนตรัยอย่าลืมนะคะนี่คือสิ่งที่ครูได้แล้วครูรู้สึกว่าเอ้ยเรามาถูกทางเพราะฉะนั้นอนุโมทนาสาธุที่ดีต้องอนุโมทนาสาธุค่ะหรือสาธุค่ะโอเคนะคะ